สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องพี่นะในชุดรอบเช้าของเราเดี๋ยววนมาพบกับพี่สมาชิกอีกไหนพี่นะสำหรับช็อตเด็ดพระเครื่องพี่นะในชุดรอบเช้านี้นะครับต้องใช้คำว่านะครับเป็นพระชุดแบบว่าชุดไฉไลเลยพี่นะครับนั้นเด็ดๆจัดให้เลยพี่นะครับในชุดเช้านี้นะนะครับเอาใจคนตื่นเช้าซะหน่อยนะครับพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะไว้เป็นกำลังใจกันนะครับช่องทางไอต่อขึ้นไว้แต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับโทรเข้ามาหาผมได้เลยพร้อมรับสายเสมอ ไปเลยแล้วกันพี่นะครับสำหรับรายการแรกในชุดนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญครับพี่นะครับเหรียญสองสี่หกศูนย์ หกศูนย์เหรียญเก่าพี่เหรียญอาร์ม เห็นไหม เหรียญเก่าเลยพี่เหรียญอาร์ม สองสี่หกศูนย์ หกศูนย์เอา เอาสามร้อยนี่เริ่มต้นให้แบบราคาเบาแบบเร้าใจเลยพี่เดี๋ยวองค์ต่อไปนะครับองค์นี้เป็นปีรันครับพี่นะเปลวเพลิง ปีรันนะพี่ดูเนื้อเดี๋ยวเป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่ก้อนมวลสารเลยไหมอมเขียวหน่อย สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็วัดปราสาทครับพี่นะครับวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับเป็นพระกิ่งถือบัว น้ำทองตรงซอกคอยไหมข้ามน้ำทองเวลาเทหล่อโบราณนะพี่ ต้องมีนะครับข้าเบ้าต้องมีน้ำทองต้องมีนะครับเม็ดผดเม็ดเดือดเม็ดสาคูนะครับและรอยตะไบ ครบถ้วนเดี๋ยวพี่เอาไปสามร้อยนะวัดปราสาทปีศูนย์หกนะครับแล้วก็องค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นพระชัย นะครับอันนี้ออกห่วงยิ้วพี่นะครับพ่อเดิมเสกนะครับเป็นพระที่ดูง่ายนะครับดูง่ายพระชัดเจนครับพี่นะครับก้นเหมือนจะมีร่องรอยในการจานนะนะครับส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นร่องรอยในการจานนะครับหัวงิ้ว สามร้อยบาทนะครับผมจัดให้แบบราคาสามร้อยแบบรัวๆเลยพี่อันนี้จะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเทียนครับพี่ นะพี่นะหลวงพ่อเทียนวัดกษัตริย์ครับพี่ รูปหล่อท่านนะมีสององค์พี่นะแท้ดูง่ายนะครับได้มาสององค์นะครับในชุดเช้านะ โอ้พี่พระผิวหิ้งเลยเนี่ย เอาองค์ละสามร้อยนะครับองค์ละ สามร้อยบาทนะครับมันไม่มีอีกแล้วพี่นะครับรูปหล่อท่านน่าจะเล่นเกินนี้แน่นอนนะครับแท้คู่ครับพี่นะครับแท้ทั้งคู่ครับพี่ เห็นไหมนี่ดูรอยตะไบได้เลยพี่เบอร์เดียวกันเลยเนี่ยแท้ทั้งคู่นะครับเอาไปองค์ละสามร้อย ได้มาสององค์นะครับแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของพระพุทธชินราชนะครับนี่ขอบกระบอก เห็นไหมพี่นะครับเหรียญเชียราชขอบกระบอก ด้านหลังเป็นตัวหนังสือกี่แถวนะ นมัสการเมืองพิษณุโลกนะครับเหรียญห่วงเชื่อม เอา เอาไปสามร้อยนะครับนี่เหรียญเชียราชพิษณุโลกนะครับราคาเบาพี่นะครับทางเราจัดให้แบบเบาๆแน่นอนนะพี่นันในชุดเช้าแล้วก็องค์นี้พี่หลวงปู่ยิ้มพิมพ์ชรูด นะครับหลวงปู่ยิ้มโอเนื้อจัดจ้านไหมล่ะดูเนื้อสินะครับพี่พี่จ๋าเนื้อจัดจ้านไหมล่ะพี่นะครับหลวงปู่ยิ้มพิมพ์ชรูด อุ้ยว่าหนองบัวเอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาท นะครับแล้วก็วัดเกตครับพี่อันนี้จะเป็นหกชั้นนะครับหกชั้นนิยมเลยพี่นะมีคราบแคลไซต์หูนี่เป็นชั้นเป็นแท่งเลยแม่เห็นไหมเอียงให้ดูพี่เนี่ยเดี๋ยวผมเอียงให้ดู นี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ยน้ำเนื้อเป็นก้อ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 นเลยพี่นะสำหรับวัดเกตหกชั้นนะ เอา สามร้อยบาทนะวัดเกตหกชั้นแล้วก็เหรียญอันนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อนี่เหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อมุ้ยพี่วัดดอนไร่นะครับพี่พี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อมุ้ยดูความคมดูใบหน้าในดาดูพื้นผิวเหรียญความคมใบหน้าและพื้นผิวเหรียญครับพี่นะครับในชุดเช้านะ ทางเราจัดให้นะครับไม่เคยขาดเดี๋ยวพี่จัดให้ตลอด เอาแบบราคาแบบเบาๆนะเอาไปสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อมุ้ย พ่อมุ้ยสามร้อยอันนี้จะเป็นอ่าองค์พ่อองค์พ่อจตุคามไหมพี่ใช่ไหมเนี่ยแต่เป็นเนื้อของเนื้อเมกะพัดนะ นะองค์พ่อจตุคามครับพี่นะน่าจะเป็นเนื้อของเมกะพัดนะ เนี่ย นะครับเป็นเนื้อเมกะพัดอันนี้น่าจะเป็นเอ่อเดี๋ยวดูดิ เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะเอาสามร้อยอะนะครับเมกะพัดนะสามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็เหรียญเนี่ยพี่ไปได้เหรียญนี้มานะเป็นเหรียญหันข้างคมกิฟเลยแล้วโค้ดดูเนี่ยเขาต่อโค้ดไว้ นะครับโค้ดคมกิฟเหมือนกันหลวงปู่คำ นะครับหลวงปู่คำครับพี่ดูดิ หลวงปู่คำเอาไปสามร้อย สามร้อยบาทนะครับผมบอกแล้วรัวให้เลยนะครับรัวให้เลยแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นพระเชตุพนนะใช่ไหมของสุโขทัยพี่ นะส่วนตัวมองเป็นพระเชตุพนนะสุโขทัยเอาสามร้อยบาทนะครับคือบอกแล้วว่าสามร้อยให้แบบรัวๆนะครับเออสามร้อยแบบรัวๆพี่ไปได้นางมาองค์นึงในพี่นะเป็นพิมพ์เข่าโค้งเนื้อนี่แบบดูเลยรอยตัดชัดเจนพี่เนื้อสมเด็จบางนางหนานับหนาจริงไหมรอยตัดชัดเจนพี่นะครับหนาและรอยตัดชัดเจนครับพี่ เอา สามร้อยบาทนะครับสมเด็จสมเด็จสามร้อยนะครับแล้วก็เหรียญอีกหนึ่งเหรียญเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นเหรียญของพระครู อ่าพระครูชอในพี่นะเออพระครูชอ เนี่ย นะครับไม่ใช่ธรรมดานะนะครับอันนี้เป็นของบางแพรราชบุรีนะครับเป็นวัดบ้านใหม่ บุปผารามนะครับ เนี่ยพี่เหรียญแบบบ้านๆเดิมๆนะเอาสามร้อยอ่ะ แล้วสามร้อยบาทนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อไปนะครับนะเหรียญเสมาครับพี่หล่อโบราณนะครับเหลืองอมเขียวเลยพี่คาบเบ้าเดิมๆเลยไหมดูเนื้อเลยดูกระแสเนื้อในจะพี่จ๋านะครับดูกระแสเนื้อนะครับอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อไปนะครับหลวงพ่อไป อันนี้เหรียญสวยจริงนะครับอ้าวเหรียญสวยจริงครับพี่เอา สามร้อยบาทนะครับพ่อไป พ่อไปสามร้อยนะครับองค์นี้เป็นของนะครับอือหือนี่พระชัยหลังช้างนะครับนี่ก็ดูง่ายดีจังเลยเนี่ย ได้มาเดิมๆเลยพี่ในชุดเช้านะพระชัยหลังช้าง นะครับปีสามศูนย์ได้ไหมห้าธันวาสามศูนย์ นะครับพระชัยหลังช้างนะครับเอาสามร้อยบาทนะครับ นี่รัวให้เลยนะเช้านี่ผมรัวให้เลยนะนะครับอ่าแล้วก็นี่อีกองค์นึงพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระชัยของพระครูสอนนะนะครับวัดมักกะสันเนี่ย นะครับเป็นพระชัยของพระครูสอนนะวัดมักกะสันเนี่ยพี่นะครับหรือจะเป็นท่านเจ้ามานะครับนะโซนนี้เลยนะโซนนี้เลยพี่นะครับเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็เหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญพระพุทธนะครับปางมารวิชัยครับพี่นะเหรียญพระพุทธนะนะครับวัดอะไรเจริญเจริญน่ะนะครับเนี่ยดูดิ แนววัดอะไรไม่รู้นะพี่นะนะครับเอาสามร้อยเนี่ยนับได้เพิ่งได้มาพี่นะวัดอะไรไม่รู้เจริญเจริญเอาไปสามร้อย นะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็น อ่าสมเด็จครับพี่นะครับมีร่องรอยการลงรักปิดทองไว้พี่นะครับเป็นเนื้อแบบแปลกๆแบบเนี้ย เราก็ไม่เคยเจอพี่นะครับโอ้โหสมเด็จอะไรครับเนี่ยอ่าสมเด็จอะไรครับเนี่ยนะครับมวลสารชัดเจนดีจังเลยนะครับมวลสารนี่แบบเขาได้เดิมๆเห็นไหมมวลสารเขาจะเดิมๆเลยพี่เอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับปก ปกนี่ก็สวยนะครับเออปกครับพี่นะครับเป็นของหลวงพ่อโบยไหมหลังยันใบพัดนะ นะครับเป็นเอ่อปกเนื้อทองเหลืองเอาสามร้อยบาทนะครับปก ปกสามร้อยนะครับปกสามร้อยแล้วก็เม็ดแตงครับพี่ นะครับเม็ดแตงหลวงปู่ทวดครับพี่นะเม็ดแตงนะหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะ เอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็น เอ่อหลวงพ่อเกษมนะครับหลวงพ่อเกษมครับพี่เนื้อสวยมากดูดิหลวงพ่อเกษมครับพี่นี่เป็นปีสองเก้านะพระดูง่ายนะครับผิวเดิมๆเลยเอาห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเกษมห้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่วัดพลับนะครับอยู่ในกรอบเดิมๆเลยพี่นะครับเห็นไหมวัดพลับนะอยู่ในกรอบเดิมๆเลยพี่นะครับเอาสามร้อยบาทนะครับวัดพลับวัดพลับแล้วก็องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับเนื้อว่านเก้าเจ็ดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับโอ้โหนี่สวยได้สวยได้เดิมเลยนะครับอ่าได้สวยได้เดิมของเขาเลยพี่นะครับหลวงปู่ทวดนะ เอา เอาห้าร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก้าเจ็ดเอาไปห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะพี่นันนะครับค่อยๆขยับขยื่นกันต่อไปเรื่อยๆนะครับนะพี่พี่อ่าขยับขยื่นกันต่อไปเรื่อยๆนะครับองค์นี้จะเป็นลิง อันนี้จะเป็นคล้ายๆลิงปิดตาพี่นะครับเป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับซึ่งเขาผูกด้วยมวลสารด้านหลังอีกหนึ่งก้อนนะครับเขาผูกด้วยมวลสารด้านหลังอีกหนึ่งก้อนครับพี่นะครับเป็นหล่อโบราณ เนี่ยเป็นหล่อโบราณครับพี่เอา สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็นะครับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็น น่าจะเป็นของพระโพธิสัตว์หลวงพ่อเนี่ยนะเมื่อวานนี้ดูอยู่เนี่ยเนี่ยหลังยันแบบนี้เลยพี่นะครับรู้ที่อยู่นะนะครับบางทีลืมนะในช่วงเช้าๆก็ลืมนะพี่นะนะครับเอาสามร้อยแล้วกันพี่นะครับเป็นเอ่อเป็นเหรียญหล่อหลังยันนะครับเป็นเหรียญหล่อพระโพธิสัตว์ไหม เนี่ย เอาสามร้อยบาทนะครับเชียร์ท่านใบเสมานะครับองค์นี้นะ ชีราใบเสมาฐานสูงครับพี่นะครับเนื้อสวยจริงเนี่ยชีราใบเสมาฐานสูงนะ นี่พี่ใบเสมานะครับคือฐานสูงด้วยนะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังลายผ้าแบบเนี้ย เอา เอาห้าร้อยบาทนะครับพระสวยนะ พระสวยฟอร์มเต็มครับพี่ไม่หักไม่บินไม่แหว่งไม่ได้ชำรุดใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับเป็นรูปหล่ออาจารย์แจ๊ะ นะครับรูปหล่ออาจารย์แจ๊ะ เนี่ย รูปหล่อ อาจารย์แจ๊ะ นะครับเอาได้ธรรมชาติอะพี่ดูเนื้อดินะครับเอาพี่ดูเนื้อดินะครับเอาสามร้อยนะครับอาจารย์แจ๊ะนะครับอ่าอาจารย์แจ๊ะเอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทผมว่าเป็นราคาที่เบาๆนะครับไม่ใช่ราคาที่รุนแรงนะ แล้วก็หลวงปู่บุญครับพี่อันนี้เป็นเอ่อเป็นปรกเป็นซุ้มร่มเอ่อซุ้มปกโพซุ้มอะไรของเขาปะอย่างเงี้ยนะพี่หลวงปู่บุญเนื้อดำนะเอาสามร้อยรอยจานเดิมไหมพี่ดูรอยในร่องจานเนี่ยนะครับเออดูร่องรอยในการจานได้เลยพี่นะร่องรอยอะไรในมือเดิมนะเอา เอาสามร้อย นี่ครับสามร้อยบาทนะครับอันไหนแบ่งได้เราแบ่งเลยพี่นะครับในชุดช่วงเช้านะนะครับอ่ามาแบ่งได้ผมแบ่งเลยล่ะ นะครับเราก็องค์ต่อไป เอ่อสำหรับองค์ต่อไปนะพี่นะนะครับองค์นี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อโตวิหารทองครับพี่นะครับหลวงปู่สุขเสกนะ เป็นเนื้อตะกั่วเก่าพ่อโตวิหารทองครับนะครับอันนี้เก่าจริง นี่ครับหลวงพ่อโตวิหารทองเอา เอาสามร้อย นะพ่อโตวิหารทองสามร้อยบาทนะครับแล้วก็พระองค์ใหญ่นะครับองค์นี้ผมดูแล้วเนี่ยเป็นกู่วัดกลางคลองข่อยนะครับเป็นพระองค์ใหญ่กับพี่นะมีคราบรักนะครับมีคราบรักดำนะครับเป็นพระองค์ใหญ่ๆนะครับซึ่งเป็นเนื้อมวลสารนะ นะครับพี่ซึ่งเป็นเนื้อมวลสารที่ดูง่ายนะครับอันนี้ดูง่าย เนี่ยดูในมวลสารเป็นก้อนก้อนก้อนแบบปฏิเสธไม่ออกอ่ะนะครับดูง่ายไปได้เดิมเลย เอาสามร้อยบาท นะครับสำหรับองค์นี้พี่นะครับเป็นพระยืนอุ้มบากพิมพ์ใหญ่นะครับวัดกลางครับพี่นะครับวัดกลางก็แบ่งกันไปพี่สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทแล้วก็สำหรับองค์ต่อไป นะครับพี่องค์ต่อไปเป็นเนื้อผง นี่เลยพระปิตานะครับอันนี้จริงๆอ่ะเป็นของหลวงพ่อทองวัดราชโยธาไหมหรือจะเป็นของหลวงพ่ออะไรแต่จริงๆเป็นของหลวงพ่อทองนะเนี่ยอุขึ้นเถาะลงนะแล้วอ่าอุขึ้นเถาะลงเคยเจอส่วนมากจะเป็นเนื้อไม่กระพัดนะอันนี้จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณ เอาสามร้อยนะครับหลวงพ่อทองครับพี่สามร้อยบาทนะครับยอดขุนพลอันนี้ก็เนื้อสวยนะครับเนี่ยลพบุรีครับพี่นะครับเนื้อตะกั่วแบบนี้นะครับลพบุรีแน่นอนนะครับพี่พี่ลพบุรีแน่นอนนะครับแล้วเนื้อสวยสวยพี่ดูเนื้อดิ เห็นไหมเขาเรียกว่าเนื้อสวยเนื้อธรรมชาตินะครับพี่พี่เนื้อสวยเนื้อธรรมชาติเอา เอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับโอ้โหหล่อโบราณดูเนื้อเนี่ย อาจจะหล่อไม่สวยแต่พี่ได้ความคลาสสิก นะครับอาจจะหล่อไม่สวยนะครับพี่แต่พี่ได้ความคลาสสิกแน่นอนสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม เอาแกะออกจากกรอบเขาเดิมๆมาเลยพี่ในชุดเช้านะเพิ่งได้มาในช่วงเช้าเลยเดิมแน่นอนพี่รอยช่อเห็นอยู่เลยเนี่ยเอา เอาไปสามร้อยบาทนะครับเพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มากูก็จัดให้นะครับไม่เคยขาดจัดให้ตลอด นะครับพระพระหูยานนะครับองค์นี้เป็นพระหูยานเนี่ยพี่นะครับน่าจะเป็นทางชัยนาทหรือเปล่าพี่นะครับอาจจะออกต่างกูแต่พระดูง่าย นะครับออกต่างกูแต่พระดูง่ายพี่ลายผ้าแบบนี้นะพี่นะไม่ได้มีบ่อยๆนะครับหลังลายผ้า เห็นไหมลายผ้าแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆเอาห้าร้อยบาทนะครับพระหูยานนะคือแกะจากกรอบเขาเดิมๆมาเลยพี่ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับเหรียญองค์นี้นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับมีทองบางๆนะครับเออมีคราบทองบางๆครับพี่หลวงปู่ไข่นะ นะครับน่าจะเป็นเหรียญเอ่อรุ่นแรกๆเขาแหละนะครับโอ้โหทองบางๆพี่ดูทองเลย เนี่ยเอียงให้ดูเห็นไหมคราบทองบางๆหลวงปู่ไข่เอาห้าร้อย นะปู่ไข่เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้เป็นพระชัยครึ่งซีก พระชัยครึ่งซีก จานเดิมนะพระชัยนะครึ่งซีกจานเดิมเอาสามร้อย สามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่โอ้โหชอบกิ่งเนี่ยนะครับกิ่งเขาลั่นดีจังเลยพี่ เนี่ยพี่พี่จ๋าเนี่ยกิ่งเขาลั่นดีจังเลยพี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวด เนี่ยดูหน้าดูตาไหมกระชับสัดส่วนนะครับ วัดพระโคเหยียบน้ำทะเลจืด นี่ครับวัดพระโคครับพี่เหยียบน้ำทะเลจืด เอา เอาไปห้าร้อยบาทนะครับหูลั่นลั่นแบบนี้พี่นะครับอันนี้เป็นอาจารย์ถนอม เป็นนางของอาจารย์ถนอมนะนี่ครับ อาจารย์ถนอมเอาห้าร้อยบาทนะครับก็แกะออกจากกรอบมาเดิมๆเลยพี่ อาจารย์ถนอมนะนะครับเอาไปห้าร้อยบาท นะครับนี่สวยนะ อาจารย์ถนอมเอาไปห้าร้อยนะครับแล้วก็ หลวงพ่อปานเนี่ยพี่อันนี้ไปขี่ปลานะครับขี่ปลาแล้วอันนี้ก็แกะจากกรอบมาเหมือนกันนะครับขี่ปลา อุดเดิมนะครับด้านหลังก็เดิม เอา เอาห้าร้อย หลวงพ่อปานนะไปขี่ปลาพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับพระปิตาครับพี่นะครับองค์นี้จะไปอยู่ในทางส่วนของหลวงพ่อหลวงทาวัดพะเนียงแตกนะนะครับเป็นเนื้อออกแบบว่าสำริดกับดำพี่คล้ายๆเนื้อพระกิ่งพี่เห็นเนื้อพระกิ่งไหมนะครับเออเนื้อสไตล์เนื้อแบบพวกพระกิ่งปาวเลศอะไรประมาณนี้นะเนื้อสำริดกับดำพี่ อันนี้จริงๆเก่ามาก เนี่ย อันนี้จริงโคตรเก่าเลยพี่นะครับเก่าสุดๆเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้นะครับเป็นของหลวงปู่รอดครับพี่นะครับพิมพ์พนมมือ หลวงปู่รอดนะวัดบางน้ำวนเนี่ยพี่พิมพ์พนมมือ เอา เอาไปห้าร้อยบาทนะครับหลวงปู่รอดแล้วก็องค์นี้เป็นวัดระฆังครับพี่ค่าแป้งเดิมเลยนะครับเนื้อหนึบหนับเลยพี่ดูเนื้อเลยเนื้อวัดระฆังนะพี่นะ เนี่ยพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วเนื้อด้านหลังดูใส ใสกริ๊กเลย เห็นไหม เนี่ย วัดระฆังนะอันนี้อยู่ในกรอบเดิมๆพี่วินเทจนะ เอาห้าร้อยบาทนะวัดระฆัง แล้วก็องค์นี้เป็นพระกิ่งสวนเต่านะครับเป็นกิ่งหลวงพ่อเต๋ นะครับพระเต๋คงทองครับพี่นะครับพระกิ่งคงทองปีสองพันห้าร้อยนะครับหล่อโบราณได้สวยมาก สามร้อยบาทนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นของหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่า หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าครับพี่นะครับอันนี้ออกคลองขอม นะครับพี่พี่จ๋าออกคลองขอมครับพี่ คลองขอมเอา เก้าร้อยบาทนะครับคลองขอมแล้วก็หลวงพ่อเดิมนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับจะจะเป็นพิมพ์ เอ นะครับหูเนื้อเก่ามากมาพร้อมแนบนะ ดูเนื้อเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็น A ฐานกลมนะครับ ฐานกลม เนื้อไม่ใช่เนื้อใหม่นะครับ นี่เก่าปึ๊กเลยพี่ แล้วรอยจานเห็นแผ่วๆเห็นไหมรอยขยักขยักเห็นไหมรอยจาน เก้าร้อยบาทนะครับ รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับ วัด โอ้โหวัดระฆังเจดีโยนะครับ ดูเนื้อดูการเซตตัวเลย ดูเนื้อแล้วพี่ดูการเซตตัวเลย วัดระฆังเจดีโย สวยมาก เจดีโยเอา เก้าร้อยบาทนะครับ เช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับ พี่ๆได้สนใจรายการไหนนะครับ สายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับ พร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ